มุกคิดยังไงกับโกรธคือโง่ โมโหคือบ้า
โกรธก็คือโกรธอะโมโหก็คือโมโห มันจะกลายเป็นโง่กับบ้าได้ยังไงวะ คือมันไม่น่าจะกลายเป็นโง่กับบ้าได้ปะถ้าเรารู้วิธีจัดการอารมณ์ของเราอะใครคิดประโยคนี้วะ ถ้าจะโง่กับบ้าเนี่ย มันน่าจะเหมือนพวกที่ควบคุมตัวเองไม่ได้ไหมอะโกรธแล้วก็แบบโอ้โมโห
อ่า
กระฟัดกระเพียดฟาดงวงฟาดงา แต่จริงๆอารมณ์มันก็เป็นสิ่งที่มามาไปไปอยู่แล้วอะมันไม่ได้แปลว่าโง่หรือบ้า
มีสิทธิ์ที่จะโกรธปะ
มีดิ คนบางคนมันก็อยากให้เราโกรธ <laughs> คือคนบางคนมันก็จงใจทำอย่างนั้นหรือเปล่า คือถ้าคนฟังเนี่ยเขาฟังดูเขาก็อาจจะบอกว่า อ้าว ถ้าเขาอยากทำให้เราโกรธ แล้วถ้าเราโกรธแสดงว่าเราเล่นตามเกมเขาหรือเปล่า
เออ
ถูกป่ะ แต่จริงๆมุกว่าเราโกรธได้ แต่เขาอยากเห็นว่าเรา react กับความโกรธของเรายังไงหรือเปล่า ยิ่งถ้าเราเป็นผู้ที่ควบคุมอารมณ์ไม่เป็นอ่ะ เขาจะยิ่งปั่นหัวให้เราโกรธ เราต้องควบคุมอารมณ์ตัวเองแค่นั้น คือคำว่าควบคุมอารมณ์ตัวเองมุกว่ามันไม่ใช่ควบคุมแบบไม่ให้โกรธไม่ให้โมโหเลยนะ แต่มันเป็นวิธีจัดการมากกว่าว่าเราจะควบคุมกับอารมณ์พวกนั้นยังไง เพราะถ้ามุกไม่ชอบคนคนหนึ่งแล้วรู้สึกว่าแบบมันดูควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้ ปั่นประสาทมันหน่อยอะไรอย่างเงี้ย <laughs> มันก็อาจจะเป็นความสนุกของใครสักคนหนึ่งก็ได้นะ